เมื่อเราทราบเคล็ดลับวิธีการทำให้ต้นทุเรียนของเรา ฟอร์มตาดอกหรือเกิดตาดอกได้แน่นอนแล้ว โดยการควบคุมความชื้นและเมื่อควบคุมความชื้นติดต่อกันให้มันมีคงที่มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเรานี้ มีดอกเต็มต้น เมื่อเราควบคุมความชื้นมันก็จะช่วยแก้ปัญหาดอกไม่พอต้นให้มีดอกจำนวนมากขึ้นและก็ สามารถที่จะพัฒนาดอกให้มันเต็มต้นในระยะเวลาต่อไป นอกจากการควบคุมความชื้นแล้ว ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่จำเป็นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำไมฟอร์มตาดอกของเราเมื่อออกมาแล้วมันจึงเจริญเติบโตช้าต้องใช้เวลานานอย่างต่ำก็หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เหตุผลที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ส่วนหนึ่งของต้นทุเรียนของเรานั้นเกิดการสลัดใบหรือสูญเสียใบไปเนื่องจากว่ามันกระทบหนาว หากกระทบหนาวรุนแรงใบก็จะร่วงนะครับเมื่อสูญเสียใบไปแล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าใบเหล่านี้เกิดการเบาบางใบเหล่านี้บางลงไปมันก็จะเห็นกิ่งก้านโผล่ขึ้นมาบริเวณปลายกิ่งก้านเหล่านี้มันก็จะมียอดใหม่เกิดขึ้น บริเวณยอดใหม่เหล่านี้มันก็จะมี ใบอ่อนยอดอ่อนเกิดขึ้นมาในส่วนนี้ก็จะมีการใช้อาหารไปเช่นเดียวกันที่เคยสะสมไปนั้นก็ลดลงไปตามจำนวนใบที่เราสูญเสียไปเพราะก็เป็นเหตุทำให้การฟอร์มตาดอกนี้พัฒนาไปได้ช้าการโดยธรรมชาติแล้วการแตกกิ่งแตกยอดแตกใบเหล่านี้ มันก็ช้าตามอุณหภูมิของอากาศ อุณหภูมิที่ต่ำอุณหภูมิที่เย็น อาการแตกกิ่งก้านการแตกดอกนี้ก็จะเป็นไปอย่างช้าๆเมื่อเรากระตุ้นตาดอกให้มันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะทำอย่างไรให้ตาดอกเหล่านี้ พัฒนาเจริญเติบโตต่อเนื่องไปจนได้ดอก ใน step แรกเรารู้กลไกเคล็ดลับการทำให้การทำให้เกิดตาดอกขึ้นมาแล้วเมื่อเกิดตาดอกขึ้นมาแล้วเราจะพัฒนาตาดอกเหล่านี้อย่างไร นอกจากอาหารที่สะสมที่มีแล้ว เราก็จะพบว่าฟอร์มดอกเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างช้าๆเหมือนนักกีฬาที่กำลังจะหมดลมหมดพลังงานนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้เราจะทำยังไงให้มันกลับมาได้ตรงนี้แหละครับสำคัญเราจำเป็นที่จะต้อง ร่นระยะเวลาการให้ปุ๋ยเร็วขึ้นถี่ขึ้นบ่อยขึ้น นะครับ การให้ปุ๋ยนอกจากจะให้ทางดินแล้วเราก็อีกส่วนหนึ่งที่เราควรจะให้และจำเป็นต้องให้จำเป็นต้องทำก็คือ การให้ปุ๋ยเสริมทางใบก็เนื่องจากว่าในช่วงอากาศหนาวเหล่านี้รากทุเรียนของเราได้รับผลกระทบ จากอากาศที่หนาวเย็นเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมสารอาหารเหล่านี้ผ่านระบบ ผ่านระบบการดูดซึมทางปากใบ เพื่อที่จะพัฒนาอาตาดอกเหล่านี้ให้เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากฟอร์มดอกที่เล็กๆก็จะขยายเป็นฟอร์มดอกที่ใหญ่ขึ้นพัฒนาจากไข่ปลาก็เป็นตาปู และก็เป็นเหยียดตีนหนูต่อไปพัฒนาจำนวนดอกที่มีปริมาณน้อยไม่เต็มกิ่งไม่เต็มก้าน ไม่เต็มต้นให้มันเต็มต้นเต็มกิ่งเต็มก้านต่อไป กับปุ๋ยที่เราจะใช้ก็เป็นปุ๋ยเกล็ด สูตรที่นิยมทำกันทั่วไปในช่วงนี้ก็จะใช้ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก ใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หากใครทำในถัง สองร้อย ลิตรก็จะใช้ประมาณ ห้าร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตรไม่ควรจะใช้มากกว่านี้นะครับหากเป็นการให้ครั้งแรกควรจะลดปริมาณจาก ห้าร้อย เป็น สี่ร้อย นะครับ เพื่อเจือจางลงและก็ให้พืชเคยชิน และก็สำรวจตรวจสอบดูว่าปริมาณความเข้มข้นเท่านี้เป็นอันตรายต่อใบพืชหรือไม่ถ้าหากว่ามันเข้มข้นเกินไปเกิดใบไหม้ใบร่วงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาก็สูญเปล่าเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องให้มีความเข้มข้นน้อยๆแต่ให้บ่อยๆแล้วเราก็สามารถที่จะให้ พวกสาหร่ายอะมิโนแคลเซียมโบรอนร่วมไปด้วยและสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือให้ สารพวกกันแมลงกันราต่างๆเมื่อเราฉีดพ่นเราฉีดพ่นตรงไหนบ้าง การฉีดพ่นนั้น เราก็จะฉีดพ่นทั่วทั้งต้นบริเวณที่เราควรจะเน้นเป็นพิเศษก็คือบริเวณด้านหลังใบ บริเวณหลังใบมันก็จะมีปากใบเป็นส่วนที่ปุ๋ยสามารถเข้าตรงจุดนี้ได้นะครับ เมื่อฉีดใบไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราควรจะทำอีกอันหนึ่งก็คือฉีดบริเวณท้องกิ่งและกิ่งทั้งหมด ในจุดนี้ในจุดที่เป็นกิ่งและท้องกิ่งนี้เราก็ฉีดเพื่อที่จะล้างกิ่งการล้างกิ่งก็คือเป็นการทำความสะอาด เพื่อกำจัดแมลงกำจัดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสให้ปลอดจากเชื้อพวกนี้หรือเชื้อพวกนี้เบาบางลงนะครับ ก็จะฉีดทุกๆห้าวันเจ็ดวันนะครับ ตามพัฒนาการของดอก ในส่วนของผมนั้น ผมใช้ สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะครับร่วมกับน้ำหมักชีวภาพ ที่มีสารพอดอสิบห้า สิบหกชนิด ร่วมกับ กรดอะมิโนร่วมกับน้ำหมักฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด แคลเซียมโบรอน ไม่ได้ใช้พวกสารกันแมลงกันราแต่ประการใดเพราะในน้ำหมักชีวภาพเพราะว่าในน้ำหมักชีวภาพเหล่านี้มันก็มีสารอาหารครบทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมรวมทั้ง สังกะสีแมกนีเซียมไนเตรตแมกนีเซียมแมกนีเซียมไนเตรต อยู่ในนั้นแล้วเรียบร้อยน้ำหมักพวกนี้มันก็จะมีเชื้อ บี เอส บี ที เมทาไลเซียมพวกนี้ครบอยู่แล้วปัญหาโรคและแมลงและเชื้อราก็เป็นอันว่าหมดไปท่านถนัดวิธีไหนชีวภาพหรือเคมีท่านก็เลือกใช้ได้ตามปกตินะครับ ทุกๆสามวันห้าวันนะครับเพื่อที่จะเร่งเพื่อที่จะทำให้ฟอร์มดอกของเราเจริญเติบโตและก็มีจำนวน ตาดอกเพิ่มมากขึ้น นอกจากให้ทางใบแล้วผมก็ยังให้ทางดินด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกับเราตั้งท้องเหมือนกับเราตั้งท้องเริ่มมีเด็กเราก็ต้องบำรุงนะครับหากว่าเราไม่บำรุงแล้วโอกาสแท้งก็จะมีมาก ปัญหาที่ปัญหาเกี่ยวกับดอกไม่พอต้น หรือมีดอกเต็มต้นแต่ไม่ได้ผลเลยได้ผลอ่อนแต่ผลอ่อนร่วงหมดต้นปัญหาเหล่านี้ก็ล้วนมาจาก การขาดอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆปัญหาเหล่านี้มันก็จะหมดไปนะครับจุดสำคัญของการแก้ปัญหาก็คือการป้องกันปัญหานะครับเราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาด ในอดีตพลาดจากคนอื่นแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ